สายน้ำมันกันดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ยังไม่แตกไม่รั่วนะครับ ก็ดูสภาพแล้วก็ เปลี่ยนดีกว่า ว่าเราซื้อมาเยอะนะครับ แต่สายเดียวนี่ก็ ใช้ได้นานแล้วครับคุ้ม ซื้อมาจนได้แจกญาติพี่น้องนะครับ ได้ค่ากาแฟก็เอา นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ อย่าให้มันแตกตอนทำงานเลยครับ ถึงมันจะใช้ได้นานก็จริงแต่ถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน ก็กำหนดเอานะครับ กี่เดือนกี่เดือนเปลี่ยนนะครับ ซื้อมาเป็นแพ็คนะใช้ได้นานคุ้ม